สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าครับอีสานสายเลาะ
สวัสดีค่ะ
Channel ครับมื้อนี้ครับพบพ้อบ่าวบาทคือเก่าครับ
เขาป้าเร็วในเด้อมื้อนี้สาวหน่อยค่ะ
ครับไปลุ่นไปเมืองกันครับมื้อนี้คนหลายครับคนหลายฝ่าวๆแน่ครับ จุ่มแหลกแหกมานเด้อครับพี่น้อง
เขามาไว้ในจักหน่อยมื้อนี้
มื้อนี้ขับมาไหวเนี่ยกับบ่ทันเก่าคือเก่าล่ะครับ
เออ ยังจังไว้คักแท้แต่ละคน
เห็นแต่เขา เตะเฮ็ดไว้เลยครับนี่ ลุ่นกันต่อเด้อครับ ลุ่นกันต่อครับ จุ่มใหญ่ๆงามๆเลยครับ เหลือจากเขาเมื่อคืนนี่แหละครับ
สีแค่นี้ สีพ่อสิ กำลังใจอยู่ เขามาแล้วเงียบ
อันนี้ก็ยังใส่ไฟอยู่ด้วยครับนี่ ลุ่นกันต่อครับ ลุ่นกันต่อครับ
มาบ้าน
งามๆนะครับละโงกขาวพี่น้อง
โอ้
ดอกแหลกแหกมานด้วยครับนี่ละโงก
เจ้า
สวยๆเลยครับ หลุนกันต่อครับ
งามจ้ะ
หลุนกันต่อครับ จูมเห็ดไข่งามๆเลยพี่น้อง
หนึ่งจูมเลย เน้นจูมจ้ะวันนี้เน้นจูมเข้ามาแต่วันได้จูมก็สุดยอดแล้วจ้ะ สาวน้อยมักจุมจูม
พอได้เก็บเล่นๆอยู่ครับหลุนกันต่อครับหลุนกันต่อครับพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับนี่ เขายังเหลือไว้อยู่ครับ
ทำนังด้วยจ้ะโอ้โห
อุ้ยสวยแฮง
งาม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 โอ้ย เห็ดบ่ถือฝนเห็ดบ่ถือฝนงามแฮง
สวยอีหลีล้อเลยพี่น้อง โอ้ยงามงามงาม
โอ้สะอาดสะอาด งามมากงามมากพี่น้องเอ้ย
มาครับหลุนกันต่อครับ มานี่ครับจุดนี้สองจุ่มงามๆครับ
สามสามสามหรือสองสาม
สามจุ่ม
สามจุ่ม
อ่ะหลุนนำกันครับ
อุ้ยสี่จุ่ม
แทงลึกๆเลยนะครับ โอ้สวยงามมาออกอยู่นอกป่าเด้อครับนี่
โอ้จะสีให้ไหน
ก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ สามจูมเหรอ
อันนี้ตอนแรกน้องนะว่าใช่ โอ้มีขาเห็นแต่ขายาวๆเลย
โอ้ยงามแฮง
งามงามงาม
หลุนไปนำกันครับ มาหลุนกันต่อครับ เช้าๆแบบนี้พอมีให้เก็บกันดีใจแหละครับ ท่ามกลางคนเขามาหาเห็ดหลายครับ มันนึงกับขี่เขาไป3 ขั้นแล้วเด้อครับ หลุนกันต่อครับ หลุนไปกับสาวหน่อยจ้า
เจโลเจโล
พอได้เก็บครับ
งามแห้งจูมรอบนี้
ว่าแต่เขาสิบ่เหลือให้ดอกครับ กันยังพอมีอยู่ครับมื้อนี้
สามรอบแล้วนะจ๊ะ งามมาก
มาลุ้นกันต่อครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับ
ไข่เขียวจ้ะ
เห็ดไข่เขียวงามเด้อครับกล่องกับบ่ท่านอันนี้เพิ่นได้ครับเพราะว่าดวงอาทิตย์เพิ่นบ่ทันขึ้นเนาะยังเช้าอยู่ครับ
แข็งจะโดอยู่
มาอีก ดอกหนึงครับหน่อยๆพอได้ลุ้นพอได้เก็บครับ มื้อนี้มองหมาน <laughs> บ่เหลือเลยครับมื้อนี้ ลุ้นกันต่อครับ สาวหน่อยพอหยังเนาะไปเมืองกันครับ ไหครับ
โจโลโจโล
อุ้ยมันหมานอีกแล้วพี่น้อง
ดอกที่สอง
ดอกที่สองเสานี่ครับ อุ้ยงามงามงาม
กำลังละอ้วละเอียดเลย
ลุ้นกันต่อครับลุ้นไปกับสาวหน่อยอีกครับ
จูมเด้อมัน
หนึ่งดอกหนึ่งจูมงามๆเลยครับ
นี่หนึ่งจูม
ครับจูมงามเลยนั่น ดอกเพิ่นก็สวยๆเลยครับ
น้ำมันน้ำเขาย่างเด้อพี่น้อง
ออกอยู่ใต้น้ำครับ มือกล้องก็ไปบ่ถึงดอกครับ ให้กำลังใจเพิ่นแบบห่างๆนี่นะครับ ไป เดี๋ยวลุ้นไปนำกันอีกครับ ลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยว ตรงนี้ดอกหนึ่ง ไปเก็บไปนำกันครับเดี๋ยวทางกระต่ายอีกดอกหนึ่งครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ลุ้นไปนำสาวหน่อยแล้วครับ น้ำก็อยากหลายเนี่ยครับช่วงนี้ เห็นไหมครับ
เห็น
เมืองนำกันเด้อครับพี่น้อง
โอ้ยงาม
ดอกงามๆสวยๆครับ
แต่งามๆทั้งนั้นวันนี้
ใส่กระต่ายเพิ่นเมืองน้ำเนาะ
โจโล
มาหลุดกันต่อครับ ไปเก็บนำกันอีกครับ เห็ดไข่ขาวครับ
ผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้รอบที่สองพี่น้องแน่บ่เห็น
สาวหน่อยใส่หมอแบตว่าท่านเสียนปันไดครับเลยเนมบ่เห็นครับเก็บไปนำกันอีกครับ หลุนไปกับสาวหน่อยบาวบาดคือเก่าล่ะครับ บ่ขาดพอเถือ
ตอใหม่ มันเป็นตอใหม่จ้ะต้องเข้าใจด้วย
หลุนกันต่อครับ เก็บกันอีกครับเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง ดอกก็จังสีแหละครับ
นอนอยู่จังสีแค่ไหนอยู่สีไหน
ไปนี่ดอกหนึ่ง โอ้อีกดอกหนึ่งเท่า
อันนี้เงา
จ้ะดอกนี้เน่าเด้อครับนี่
พี่น้อง
ปล่อยให้เพิ่น
ใช้เสือไป
เป็นเชื้อต่อไปครับ
โอ้แข็งดีแข็งดี
ไป
งามดี
หลุนกันต่อครับพี่น้องหลุนกันต่อครับพี่น้อง
โอ้ดอก
โอ้ยเห็ดไข่เขียวงาม
โอ้โหค่ะ
ขายาวๆเลยครับ
โจโลโจโล
หลุนกันต่อครับ หลุนไปกับสาวน้อยอีกครับ ออกในคู่เด้อครับนี่ บ่าวบาทก็ยืนอยู่ข้างล่างไปแล้วครับ
ของคุณเก็บบ่ถึงมาบาด
มาเดี๋ยวบ่าวบาทเก็บตัวนี้ก็ได้ครับอึ๊บอู้สวยๆเลย
เก็บเอา โจโล
สวยๆครับ หลุนกันต่อเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง สวยๆเลยครับ
ไม่ได้จังได
สาวหน่อยยังบ่เชื่ออีกครับ
เคลียร์แล้วมองนี้ฉันเคลียร์แล้วด้วย
สาวหน่อยหาไปแล้วครับรอนึงบ่เห็น
งง โอ
หลุนกันต่อครั้บ หลุนกันอีกครับ
หมาน
จูมเห็ดไข่งามๆเลยครับเสาๆแบบนี้ มาเสาได้เห็ดหลายครับมาสายได้เห็ดน้อยเด้อครับคำโบราณเพิ่นว่า คือสิแม่นให้เพิ่นว่านั่นแหละครับ มาลุ้นกันต่อครับ ดูกันจะจะครับ
โอ้แข็ง
ดอกแข็งๆเลยครับ มาอุ้ยใส่ปนครับพี่น้องเก็บกันต่อครับ เห็ดไข่ขาวงามๆพี่น้อง
สะอาด
สะอาดสะอ้าน
แข็งจุโด
ลุ้นกันต่อครับ มาครับมา หลุนสาวหน่อยเพิ่นเห็นเห็ดหยังครับ
อีผู้แม่
อีโพอีเมครับ
จุ่มที่สาม
ของสวยสุรินทร์ล่ะครับนี่
อันที่สามแล้วนะจ๊ะโจลุเลย
อุ้ย ขาใหญ่แห้งครับพี่น้อง ดีๆนะจ๊ะ มาเอาออกมาดูโล่งๆหน่อย ทางนี้หน่อย แนบหน้าหน่อยจ้ะ ไหนแนบหน้าหน่อยสิ ป๊าดใหญ่แห้งพี่น้องลุ้นกันต่อครับ มาสาวหน่อยมา เก็บกันคือเก่าล่ะครับ
ไอ้นี่นะ
นี่ครับดอกสนีแหละครับนี่น้อยๆนะฮักนะฮักนี่แหละครับ มีจูมน้ำได้ข้างใน ทำแอลอ่อนๆเนี่ยนะจ๊ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาหลุนไปนำกันครับ คนที่เขาไล่กับบ่ได้ไหวเฮ็ดออกให้เก็บดอกครับพี่น้อง ยังมีดอกงามๆจูมสวยๆให้เห็นอยู่ครับ โอ้ยสาวน้อยเก็บมากครับให้ มึงนำกันเด้อครับนี่ ดอกงามๆเลยครับ นี่พี่น้องเสานี่ เห็ดละโงกงามครับลุ้นกันต่อครับ พอยแล้วพี่น้องมาเดี๋ยวเด้อ
ช่วยกันงัดช่วยกันแงะ
เดี๋ยวบาบาเสียวใหม่ออกให้เด้อ กล่องกระสิกระตุกกระตักนี่แหละครับ อ่ะ
กินอะไรวะ
เห็นสวยๆแล้วครับ เก็บเลยครับเก็บเลย
ก็เก็บอยู่นี่เห็นบ่นี่
เก็บเลยได้เห็ดบดินเลยครับ
บ่ได้ยังไงก็มันติดเครือเนาะ
ยังเศร้าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ เห็นบ่ติดเครือ
ส่งเห็ด คือแห้งบ่มีอะแท้เนาะสาวหน่อยนี่ หิวข้าวแล้วบ่
อันกระบก ตั้งแต่เช้าแล้วต้องเข้าใจด้วยแรงหญิงกับแรงชาย
มาเดี๋ยวลุ้นกันต่ออีกดอกนึงครับเก็บกันต่อเลยครับให้สาวหน่อยเพิ่นเข้าไปครับ
หมดกันหมดกันโอ้
เพิ่นสายดุดครับ ดุดตะพึดตะพื้อ
กินแรงคนเท่านะเนี่ยเบาบาสเนี่ย
หลุนกันต่อครับเก็บกันต่อครับ
โอ้แข็ง
แทงลึกๆนะขายาวมากอู้
โอ้ยงามงามงาม
พี่น้องเอ้ยงามแห้งครับหลุนกันต่อครับหลุนกันต่อครับเห็ดผึ้งกาแฟครับ
งาม งามพี่น้องมันเพียนั่น
จุดนี้ 4ดอกครับผม
สอง
ไป2เอาอีก2ครับทางนู้น ทางหน่อยดุดไปเอาครับ เนียมยากแน่เด้อครับเห็ดแบบนี้ หลุนกันต่อครับ เห็ดผึ่งหวานครับดอกพอดีค่ำครับ เห็ดขี้เถ้างามๆครับ
อู้ดอกไงแห้งเด้อพี่น้อง จุโลอยู่
เป็นจูมกำลังพอดีค่ำเลยครับ
โอ้ลูกพี่
โอ้
แน่นไปเห็น โอ้งามงาม
ไปหลุนกันต่อครับ เก็บกันต่อเนื่องครับไข่ไก่
ไข่ ไซส์สี่ไซส์สี่ ไก่ไซส์สี่
เบอร์6คนเล่นในจำนี้ หลุนกันต่อครับ เก็บต่อเนื่องครับ เสียงอ่อยๆเนี่ยเด้อครับ
เป็นอย่างคือเสียงออย
ตื่นแต่เช้าโพดมื้อนี้
ตีสาม
ตี 3กว่าๆหุงข้าวหุงน้ำให้เขาออกมาหาปลา
บาบาสลงมาหุงข้าว สาวหน่อยยังนอนอยู่เลย
หลุนกันต่อครับ
อุ้ยดอกงาม
เก็บกันต่อจ้า
มาดูจ้ะโอ้โหธรรมดาที่ไหน
โอ้ มาแล้วครับเครื่องตาละพี่น้อง หลุนกันต่อกับเบาบาสสาวน้อยครับผม เก็บต่อครับเห็ดไข่ขาวงามๆพี่น้อง
คนหลายล่ะค่ะ
สวยๆครับไปพี่น้องเก็บไปนะกันอีกครับเห็ดผึ่งครับผม
พึ่ง
เป็นหมูเลยครับ ดอกงามๆสวยๆเปราะๆ
เป็นคณะ
โอ้ย
โอ้
สวยๆออกเป็นฝูงเลยเด้อครับนี่
แม่ว่างก็ไม่อยู่มัน
มาซบจังหวะเพิ่นพอดีเลยพี่น้อง ไม่ต้องฟ้าว
เบ่งมือมันจักหน่อย มีอีกไหม
ไป นู่นไอ้ตรงใบไม้เพิงๆเห็นไหมมันมีไหมเนี่ยอ่ะเขียม ไม่มีใช่ไหม มาเก็บกันต่อครับพี่น้องนี่ อู้เป็นจุ่มเลย
น่าดันไงวะ
ตรงนี้แล้วก็นี่
เออดันไหมดันใหม่ๆขึ้นเออ
อ่ะ เก็บกันต่อเด้อครับงามๆเลยครับ ดอกแข็งๆสวยๆครับนี่
มีจุ่มเลย อร่อยเลยอันนี้
ได้กำลังกินพอดีเลยแหละ
พอดีคลำ
คนเฒ่าเพิ่นก็ว่าลาบลาบลาบเพิ่นน่ะ
อยากกินอยู่ให้กำบอกอยากกิน
เพิ่นอยากกินก้อยเด้อครับ
น้ำมือมา ให้โคกไว้ก่อน
อุ้ยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่
โอ้
ก็ดีแหละได้กินก่อยอยู่นี่ทั้งก่อยทั้งแกงเลย ว่าสิได้กินก็บ่ได้กินพ่อเถื่อ
บ่ได้กินบ่เทื่อดอกพี่น้องเอ้ย
มีคนมาถามทั้งเฮือนพุ่นแหละ
เมื่อกี้มองเห็นอีกอยู่นะ อยู่จุดไหนไม่รู้ พออีกแล้วพี่น้องนี่แหละครับนี่แหละครับ
ยังไงยังไง นี่แหละ
มื้อนี้เลยโอ้ เรียบร้อยครับ บ่เกินนี้อีหลีครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะมันก็ยังอยู่เด็กบ่ได้มุนเด็กมันบ่คือเฮ็ดไข่ได
ก็ใช่อยู่มันไม่สวยเนาะลุ้นกันต่อครับ เก็บกันต่อครับเห็ดละโงกขาว จูมที่ตัวใดบ่หูแล้วครับนี่
ห้าค่ะนับไปอยู่ อันนี้ดอกที่หนึ่งอันนั้นมันเป็นจูหมด
เกินแล้วค่ะ เกือบเต็มตาอีกแล้วครับนี่เศร้าๆอยู่เลยครับ
จะเอาไว้มุมใดมันทับกันตัว
คนว่างกับบ่มวยบ่น้อมวยบ่น้อมวยบ่น้อ อ่ะ
เฮ็ดเอาเถอะ
ลุ้นกันต่อครับ
มาเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกที่เบาบาด
ลุ้นไปนำกันครับ
เบาบาดปกไว้
<laughs> ได้ผลอยู่ครับ
ได้ผลอยู่ นึกว่าตาสี บ่เห็นล่ะ
กับล่ามไปหอดปุ่นแล้วครับ
ลามไปหอดทั้งฝุ่นเด้อพี่น้องแล้วสิไทยเห็นเรื่อยๆ
เก็บเป็นนำกันครับ
เห็นไหมรู้ยังเวลาเก็บเห็ดน่ะ มันแตกมันหักมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ก็ยังดีได้เห็น
ก็ใช่ไงหลังอย่าว่าเมียสิว่าเมียเก็บเห็ดหัก
<laughs> ว่า ไม่เคยว่านะจ๊ะ
ไม่เคยว่าแล้วใครว่าล่ะ
ถ่ายไกลๆก็ได้ให้เขามุมกว้าง ตัวนี้เพิ่นกับบ่ทันใหญ่แห้งแต่ว่าเพิ่นยังแข็งอยู่ครับเอาหมดแล้วครับ เมื่อวานนะปกไว้เด้อครับนี่ ในใจก็คิดอยู่ครับว่า สิเซ็ตเขาหรือสิเซ็ตเฮา สุดท้ายเขาก็ล่อเฮานะครับ
คุยอีก เอาเข้าตะกร้าเลยเด้อ
ครับ
เอาหน่อยสิพาไปเบิ่งไก่ๆเด้อพี่น้อง
กำลังเคลียร์สถานที่ เห็นมือกล้อง เขามา
มันลุบลงไปตัวนี้
เพราะว่าโพนเพิ่นสินุ่มๆดอกเวลาเฮ็ดเพิ่นสิออก
ไหนล่ะเนี่ย โอ้
พอได้เก็บพอได้เก็บครับ
เชิญ
แข็งดีอยู่ครับ
หน่อยแน่แน่แน่ใหญ่ๆใหญ่ๆก็มี แต่ขนาด ปลวกก็ขึ้นมาแล้วเด้อ
จ้า เขาหวงเห็ดเขา
เร่ง เร่งหน่อยจ้ะ
ไหน โอ้ยพอได้เก็บพอได้เก็บ
สิได้กินบ่ล่ะมันนี่ฮะ
เอ้ย น่าสิบัว แต่เก่า
ต้องได้กินสักแกงในโถมื้อนี้ เว้าไว้หลายรอบแล้วบ่เคยกินเด้อพี่น้องเอาไป มีแต่คนย่างมาหาเพื่อน
ถ้าบ่ให้ก็เครียด
มาให้เด้อสิยากอีก
บ่ให้ก็ว่า
นี่เด้อมึงนี้น้ำเดิน
บ่ให้พี่น้องอีก
นี่
อาจสิจิ้มบ่ม่วนคือเห็ดปวกขาวเด้อครับเห็ดปวกขาวเขาออกหลายเนาะ
เฮาก็มาเนาะมาแน่ นิดๆหน่อยๆ
ได้ทำได้นี่นะครับโอเคอยู่
พี่น้องเอาเด้อ
ไปลุ้นกันครับ <laughs> โอกธรรมดาโลกไม่จำพี่น้องเอ้ย
นี่แหละการหาเห็ดคนสาวหน่อยก็เบาบาด
มา
ได้ไหมได้อยู่แต่ข้างบนล่ะ
ได้
โอเค
สวยๆครับ
ยังบ่ทันได้อยู่
มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวปลาคือเก่าแล้วครับนี่ ยำปลาป๋องครับผม ปลาดงปลาเด็กสับมีเมื่อแล้วครับสาวหน่อยโอ้ยกำลังกินแสบๆแล้วครับ กินแล้วก็สิบุกกันต่อครับ เรื่องกาแฟครับ
ก็ยางใหญ่ๆเขาบ่เห็นกันบ่
ไม่ละ จูบสวยๆครับ
โอ้ยหลอดบ่นอกกู
เก็บกันต่อครับแทงลึกๆขาเท่านี้มันยาวประมาณ20 เมตร
เนี่ย เวอร์เนาะ5 มัด แค่นี้
หลุนกันต่อครับสวยๆเลยครับไข่นกขุมเด้อพี่น้อง
ไอเด้อพามาเก็บไข่พี่น้องไข่ไปทั่วป่าเลย มองละไข่มองละไข่ บ่ไข่ไว้หลายๆหน่วยแน่
ไปบ่เป็นจอย
ไปเป็นอยู่แต่หายใจ
หลุนกันต่อครับ จุ่มเลยพี่น้อง
นึกว่าจะสิบ่เห็นนึกว่าถ้าเขาสิเอาไปล่ะ เพราะว่า
เก็บแล้วกองกันไว้ก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
อุ้ยงามแฮงพี่น้อง ในใจก็ว่าอยากกินอยู่หรอกพี่น้องไปหอดเฮือนบ่เคยได้กินเด้อ ถ้าบ่ให้ก็ว่า พี่น้องอีก
มื้อนี้แหละสิ ผสมผสานแหน่หน่อยหนึ่ง
เฮ็ดค่อยๆเด้อครับ อย่ามันหักไหม
ค่อยๆล่ะค่ะนี่เพราะว่า
มันสิบ่งาม
หนูเองก็อยากจะถนอมมันอยู่กันนี่ หนูเองก็สิเอาไว้เก็บหลายๆรอบอยู่ค่ะ
หัวขาดอีกแล้วจ้ะ
มันเปราะมาก
โอ้ยขามันเปราะแฮง
ถ้าคุณไม่ลองจับดูคุณไม่รู้ว่ามันเปราะขนาดไหน ขนาดถอดถุงมือแล้วได้นี่ ถอดถุงมือเพื่อที่สิสัมผัสเขาเบาๆ
มันต้องยุ่มดากด้วยหญิง ถ้างั้นมันจะหมุน มันต้องยุ่มดากด้วย
แกไม่ยุ่มดอก
เอ อ
โอ้ย ยุ่มห่วงดอก โอ้ย เก็บเอา
ลุ้นกันต่อเด้อพี่น้อง อันนี้เขาเพิ่งกลนิโปมไปครับงวกมาอันนี้เห็ดเผิ่งกาแฟครับมันก็ติดกันเลยได้ครับนี่แหละครับ
คนกับบ่ถมเนี่ยเนาะทนแต่สิตกหลุมมาโลดอ่ะ
เขาว่าหยังเขาว่าเห็ดรอเจ้าของเนาะ
คนกระถมกันแน่เยอะ
งามคักงามคัก ลุ้นกันต่อครับ
ตกจนขาสิหักหมดล่ะ
กันต่อครับ
ปลาสุดท้ายล่ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับเฮือนแล้วค่ะ
นี่ครับเพื่อนเตเว่นนะครับมานี่ ไปดูไปกับสาวหน่อยให้ โอ้ยเกือบเต็มตาเลยเด้อครับนี่
จะดู
ลุ้นกันต่อครับกันต่อครับ
จะโล
สวยๆครับ สรุปยอดมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง พูนกระดงคือเก่าล่ะครับมื้อนี้เห็ดไข่ดอกงามๆครับ เห็ดนำมาเห็ดละโงกไข่งามๆเลยครับนี่ ไข่งามดอกงามครับผม เห็ดปวกแดงก็มีเด้อครับนี่ ขอบคุณเด้อครับที่เขามารับชมคลิป เขามากดติดตามเขามาเป็นกำลังใจให้ อีสานสายเลาะ Channel ครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม